สวัสดีครับคุณดูวันนี้ มาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ คนดูทำอะไรกันบ้างครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อน อย่างแรกกดเข้าไปตรง นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้จะมาสอนเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้ามีเพื่อนเข้าแล้วให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีเพื่อนเล่นก็จะไม่มีขึ้นตรงนี้นะครับ กดไว้ตรงนี้ แล้วเราก็สร้างโลกได้เลยนะครับ ต่อไปถ้าอยากเป็นอมตะให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรง กดตรงนี้ต่อเลยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวใหม่ เอาใหม่นะครับ อ้าว เสร็จแล้วนะครับ ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ คุณดูเลื่อนได้เลยนะครับแล้ว กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีก แค่นี้ครับ แล้วคนดูเข้าไปได้เลย แล้วรอโลกสร้างนะครับ สร้างโลก อันนี้ในมือถือเท่านั้นนะครับ แล้วคนดูก็รอเข้าก่อน แล้วคนดูต้องใช้เน็ตเดียวกันด้วยนะครับ ถึงจะเล่นด้วยกันได้ รอเข้าโลกก่อนนะคะ แล้วก็ผมจะสอนวิธีสร้าง ดี เอ็น โดยนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ผมดับนะครับ คนดู สร้าง ดี เอ็น รายการ กดไปที่ ไว้ฆ่ามังกร โดยการใช้แค่ ผมนะครับ